ถ้าบุ๋มแต่ง จุ๋มก็แต่ง
จุ่มแต่ง
ถ้าบุ๋มจะถ้าบุ๋มจะมั่นใจ
แป้งพับ
จุ๋มก็ต้องมั่นใจเช่นเดียวกัน
ตอนแรก
แล้วน้ำตาไหลอะเป็นโรคเดียวกับจุ๋มแล้วน้ำตาไหลเนี่ย
นี่ทีวีเกิดแล้วนะ
แหม พอ อย่าให้พูด คือถ้าจุ๋มแต่งบุ๋มจะไม่แต่งเหรอ เอ้ย ถ้าบุ๋มแต่งจุ๋มจะไม่แต่งไม่ได้
ไม่ได้ น้องเสือว่าแม่ต้องแต่ง เอ้ยนึกว่าคิดทักว่าน้ำไม่อาบเพราะว่าน้ำไม่แต่ง
เดี๋ยวนี้พี่จุ๋มสวยขึ้น เพราะว่า ดูแลตัวเองมากขึ้น
ใช่ครับ
แม่เธอมันแขนเธอได้สอง
ตาให้ผมยาวไหมนะดูดิลูกผมขึ้นนะสีดำ
แล้วให้เขาไป ตัวเองก็ไม่มีกระจกอยู่ดี
เห็นว่าทุกคน
เปิดนี่เลยจุ๋ม
พระอาทิตย์ขึ้นแล้วอ๋อพระอาทิตย์ขึ้นทางนี้ พัทยาค่ะ อยู่ที่พัทยา สวยไหม สวยมากค่ะ กลางคืนมันก็จะเห็นแต่แสงไฟแสงเบาๆ พัทยาใต้ปะ ใต้หรือเหนือ หาดจอมเทียนน่ะทุกคน ชั้นที่ 27 ค่ะ สวยมากเนาะ โรงแรมอะไรไม่รู้นะคะ บรรยากาศดีมากๆ สวยมากค่ะพี่จุ๋มสวยเนาะ ดูเด็กดงใช่ปะพัทยาใต้เห็นไหมวิวสวยไปโอ้ยคน5,000คน เห็นทั่วเมืองพัทยาไม่ทั่วนะคะ ทุกคนตื่นเช้าจังค่ะ สวย มีแต่คนว่าสวยมาก อ้าวเหรอ ใช่อยู่หาดจอมเทียนค่ะ สวยเนาะไป อ๋อ ไปให้คุณบุ๋ม ตื่นยัง กาแฟเหรอคะกาแฟยัง ค่ะ ทุกคนเห็นแล้ว
รู้เลยโรงแรมอะไรเขาบอก เก่งเกิน
รู้เลยเหรอ
ใช่ ออกเดินทางได้ คาปิบาลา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 
การ์ดเขาอยู่กับพี่ โอ้ถือหมูปิ้งได้ไหม พี่จะหิ้วพวกนี้
โอ้ฉันจะ
คุณนา
หนักๆ
คุณนา คุณนา
คุณจะแบกเป้คุณพีทไม่ได้เนาะ เราแกใส่ไว้อยู่ ลากเอา แล้วอย่าลืมกระเป๋าตัวเองนะคะ
บ๊ายบายทุกคนทิ้งโทรศัพท์ไว้แน่สรุปลืม
ฉันเอาของกระเป๋าเธอ
ฮะ
ฉันเอากระเป๋าเธอ
และนี่ล่ะเธอเอากระเป๋าตัวเองค่ะ
เอา มันล้อไม่ดีไง
รอไม่ดีเอาของ
นี่สะพายเอา
เอาสะพายค่ะมา
แล้วก็ลากนอนเอา
เอาตุ๊กตามา
ไม่ได้สะพายไปค่ะเพราะว่าของตัวเอง
ลาก
โอ๊ย
ถ้าเราพก
นอนเอา
เจ็บโดนเธอ
แผลอะไรเป็นอะไร
นี่ลากอย่างเงี้ยมันจะได้มันจะไปได้
คือเราถ้าเราแบกมาเราก็ต้องแบกไปได้ต่อจ้า คุณน้อง
นั่นแหละลากนอนอย่างเงี้ย
น้ำในตู้เย็นหมดแล้วใช่ไหมพี่จุ๋ม
หมดแล้ว
นี่มันที่ของ บุรพา
เอว
บุรพาไม่ได้มากับเรา
สีกา
นี่มา2 คืนคืนเดียวเนี่ย น้ำนี่ของใครอะพี่จุ๋มมาโต๊ะ
ไหนคุณพี่ ขอบคุณค่ะ คุณพี่กระเป๋าคุณพี่ได้ไหมเนี่ยน้องเดียวถือหมูปิ้ง
ได้ค่ะ น้ำในตู้เย็นหมดยัง
หมดแล้ว หมดแล้ว เราไม่ได้ปิดแอร์เลยไม่เป็นไรเนาะ
อันนี้